ยินดีต้อนรับค่ะ
พี่จะหนีพี่อีกนานแค่ไหน
พี่หาหยีเจอได้ไงเนี่ย
ชีวิตก็ดูไม่เลวนี่ ร้านตั้งใหญ่โต
นี่คุณเป็นใครอ่ะ ต้องการอะไร
นี่เธอกล้าพูดกับพี่สะใภ้แบบนี้ได้ไง
หยี นี่มันพี่สาวเธอเหรอ
หนีออกจากบ้านมาตั้งนานเนี่ย ไม่คิดจะโทรหาพ่อแม่บ้างฮะ
อ๋อพี่ย่าอย่ากดหยีเลยนะอ่า
ขอคิดดูก่อนนะ ใช้ชีวิตแบบลูกคุณหนูหรูๆไม่ชอบหรือไง ถึงมาใช้ชีวิตไก่หมอเนี่ย
พี่ตอนนี้เราสองคนก็มีความสุขดีนะแต่ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่
พ่อกับแม่ไม่ได้โกรธแกแล้ว นี่แกคิดว่าพ่อกับแม่ไม่รู้หรอว่าแกอยู่ที่นี่อ่ะ ที่ฉันมาที่นี่ถูกก็เพราะว่าพ่อบอกทางฉันมา
นี่พ่อกับแม่รู้เหรอว่าหยีอยู่ที่นี่อ่ะ
เออ งั้นพี่กับน้องคุยกันก่อนนะครับ ผมขออนุญาตไปทำกับข้าวก่อนนะ
เราที่ร้านเป็นยังไงบ้าง ขายดีไหม
ก็เรื่อยๆอะพี่ก็มีบ้างไม่ถึงกับอดอะ
งั้นต่อไปจองโต๊ะให้พี่วันละห้าโต๊ะละกัน พอทุกวันหลังเลิกงานพี่จะให้พนักงานมากินข้าวที่นี่
เฮ้ยขอบคุณมากนะพี่
แล้วที่หลังก็อย่าดื้อ มีอะไรก็โทรหาพี่ได้ตลอด
ได้ค่ะพี่
งั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ
อ้าวพี่ไม่อยู่กินข้าวด้วยกันก่อนเหรอ
พี่ต้องรีบกลับไปเคลียร์งานน่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่ยินดีต้อนรับค่ะเชิญนั่งก่อนได้เลยนะคะสองท่านใช่ไหมคะเชิญทางนี้เลยค่ะ
เชิญเลยครับคุณหนู สะอาดเอี่ยมอ่องพร้อมนั่งเลยครับ
นี่ฉันหิวละ
ได้เลยครับคุณหนูเดี๋ยวผมสั่งให้นะครับน้องสั่งอาหารหน่อย
นี่ค่ะเมนูรับอะไรดีคะ
นี่แหละครับคุณหนูอยากกินอะไรดีครับเลือกเลยครับ
สปาเกตตี้ที่หนึ่ง
เอ่อชุดเดียวเหรอคะ
ก็คุณหนูบอกชุดเดียวหูหนวกเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะพอดีเห็นว่ามากันสองคนกลัวว่าสั่งชุดเดียวจะไม่พอทานนะคะ
นี่บูลลี่เหรอมาดูถูกคุณหนูของผมเหรอคิดว่าคุณหนูไม่มีปัญญาจ่ายเลยไง
พอละไม่ต้องพูดละไอ้นี่มันไม่หิวหรอกฉันอยากกินชุดเดียวอ่ะมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีปัญหาหรอกค่ะรอสักครู่นะคะ
สั่งอาหารไปตั้งนานแล้วอ่ะเมื่อไหร่อาหารจะมา
ใจเย็นๆนะครับคุณหนูเดี๋ยวก็มาแล้วครับ
ใจเย็นบ้าอะไรอ่ะหิวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อาหารมาแล้วค่ะ
ฉันสั่งว่าไม่ใส่พริกไม่ใช่หรอ
เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้าบอกตอนไหนเหรอคะ
ฉันบอกก็คือบอกสิไม่ได้ยินหรือไงอ่ะ
ใช่บอกก็คือบอกไม่เข้าใจเลยไง
ค่ะสงสัยพ่อครัวจะลืมอะค่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้นะคะ
ให้ไวเลย
เดี๋ยวก่อน ฉันเรียกไม่ได้ยินหรือไง
มีอะไรเหรอคะ
ไปเรียกผู้ชายคนนั้นมาให้ฉันหน่อยสิ
เออเขาเช็ดโต๊ะอยู่อะค่ะ มีอะไรบอกทางเราได้นะคะ
ก็คุณหนูบอกให้ไปเรียกผู้ชายคนนั้นมา ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ หรือว่าคุณหนูจะพูดไม่รู้เรื่อง
นี่ว่าฉันพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
เปล่าครับ คุณหนูคือ ใครจะกล้าว่าคุณหนูล่ะครับ แกรีบไปเลยไป
แต่ว่า
สงสัยอยากมีเรื่องละมั้ง พูดดีๆไม่รู้เรื่องเหรอ ไม่เห็นลงศพไม่หลังตาใช่ไหมฮะ
ใจเย็นๆนะครับ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ
นี่มีมารยาทหน่อย กลับมานั่งได้แล้ว
ครับคุณหนู
เอางี้ไหมครับคุณลูกค้า วันนี้ทางร้านเราจะไม่คิดเงินนะครับ
อาหารไปเป็นให้ลูกค้า
ครับ
เดี๋ยว ฉันให้ไปแล้วเหรอ มาเทน้ำให้ฉันก่อนสิ
ได้ครับ เดี๋ยวผมเทให้นะครับ นี่ครับน้ำ
นี่จะให้ฉันดื่มน้ำเปล่าเหรอ ไปเอาเหล้ามาสิ
ได้ครับคุณหนู
เออพอดีทางร้านเราไม่อนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ
ฉันอนุญาตให้แกพูดแล้วเหรอ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
แล้วจะทำไม
ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ ร้านฉันไม่ต้อนรับคนแบบคุณ
นี่แกกล้าไล่ฉันเหรอ
กล้าไล่คุณหนูฉันเหรอ เดี๋ยวฉันจะพังร้านพวกแกให้ดู
ลูกค้าอย่าเพิ่งพังร้านนะครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ
เราจะทำไงกันดีอะ
ใครกล้ามาพังร้านน้องสาวฉัน ฮัลโหลว่าไงหยี
พี่ช่วยหนูด้วย
เป็นอะไรเดี๋ยวพี่รีบไป
นี่แกโผล่มาจากไหนอ่ะ อยากเจ็บตัวเหรอ
เจ็บตัวเหรอ
นี่แกเป็นใคร กล้าทำคุณหนูได้ยังไงฮะ
จะทำอะไรอ่ะคิดดีๆนะ ระวังบริษัทพ่อเธอเจ๊ง จำฉันไม่ได้เหรอ ฉันเป็นผู้ค้ารายใหญ่ของบริษัทพ่อเธอไง
ฮะ คุณคือลูกค้าของบริษัทพ่อฉันเหรอ ขอโทษนะครับพอดีเราไม่รู้ว่าเขาคือน้องสาวของคุณ
คนที่คุณควรจะขอโทษเนี่ยไม่ใช่ฉัน แต่เป็นน้องสาวฉันต่างหาก
ฉันขอโทษนะคะ
ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้เลย ต่อไปเนี้ยร้านฉันไม่ต้อนรับคนอย่างพวกคุณอะออกไป
เดี๋ยวได้เห็นดีกันแน่
เอากระเป๋าแบรนด์เนมนี้ไปฝากให้แม่เขาดีไหม
ฉันว่าก็ได้นะ
ขอบคุณนะ งั้นหยีไปก่อนละ
คุณยาหยีเป็นถึงคุณหนูตระกูลดัง ทำไมถึงเลือกผู้ชายคนนั้นที่ไม่มีฐานะเป็นแฟนล่ะคะ คุณชัยอะเหมาะสมกับคุณยาหยีมากกว่าตั้งเยอะ แต่เธออะกลับไม่มองคุณบ้างเลยค่ะ
เออคุณน้าคะให้หนูไปหยิบอาหารเพิ่มให้ไหมคะ
แค่นี้แหละ จะกินอะไรมากมาย
เออหนูเพิ่งมาเจอคุณน้าครั้งแรกอะค่ะก็เลยยังไม่รู้ว่าคุณน้าชอบอะไรอะค่ะนี่ค่ะหนูซื้อกระเป๋ามาฝาก
นี่ หนูจ๊ะ ปกติแล้วฉันใช้แต่กระเป๋าหรูๆ ไม่ชอบใช้กระเป๋าที่ไม่มีแบรนด์
แต่นี่คือ
ก็ใช่ครับ แม่ผมไม่เคยใช้กระเป๋าที่ราคาต่ำกว่าหมื่น แต่ไม่เป็นไรครับ แม่ผมไม่ถือสาหรอก
แต่กระเป๋าใบนี้ราคาเป็นแสนเลยนะ
หนูคะ หนูเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหนูอ่ะคิดจะซื้อคอนโดในกรุงเทพบ้างไหมล่ะ
อะไรนะคะ
ว่าแต่หนูอ่ะเป็นแค่มนุษย์เงินเดือนใช่ไหมล่ะ ต่อให้ทำงานเป็นสิบสิบปี ก็คงไม่พอที่จะซื้อแม้แต่ห้องน้ำของบ้านหลังนี้หรอกนะ
เออแต่ว่าบ้านหลังนี้ก็ไม่ได้มีมูลค่ามากขนาดนั้นนะคะคุณน้า
เหรอ จะบอกอะไรให้นะ นี่เป็นบ้านเดี่ยวในกรุงเทพเลยนะหนู ที่ดินเมืองหลวงกทม ราคาเริ่มต้นก็ห้าล้านกว่าๆ คงเป็นบ้านในฝันของเด็กต่างจังหวัดอย่างเธอสินะ
แต่หนูก็ไม่ได้ต้องการจะซื้อบ้านนะคะ
นาเข้าใจ เธอจะซื้อได้ยังไงล่ะ อยู่แค่ห้องเช่าก็คงดีแล้วแหละ เมื่อวานนาก็เพิ่งเจอเพื่อนบอลอยู่คนหนึ่ง นางก็ตามจีบบอลอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าบ้านนางอ่ะ ก็อยู่กรุงเทพนะ แถมที่บ้านอ่ะ ยังซื้อคอนโดหรูแถวสุขุมวิทให้อีก ตั้งยี่สิบหกตารางเมตร มีสองห้องนอนเชียวนะ ตารางเมตรละเป็นแสนเลยนะ ก็คงผิดที่ฉันเองแหละ ที่มีลูกชายมีเสน่ห์ขนาดนี้ ที่ทำให้สาวๆหลงรักกันนักกันหนา ส่วนหนูเนี่ย ก็ไปต่อคิวก่อนนะ กระเป๋าใบเนี่ยหนูเอากลับไปเถอะ เอากลับไปให้แม่หนู น้าไม่ใช้ของราคาถูกๆหรอก
ค่ะหยีอุตส่าห์เลือกของขวัญมาเยี่ยมคุณน้าทำไมคุณน้าต้องพูดแบบนี้กับหยีด้วยล่ะคะ
หยี แต่แม่ผมก็พูดถูกนะ
เด็กต่างจังหวัดแบบหนูเนี่ย น้าเคยเจอมามากแล้ว มีแต่ลูกชายซื่อๆบ้านนี้แหละ ที่จะโดนคนบ้านนอกหลอกเอา ทำไม ฉันพูดผิดตรงไหนฮะ
เดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
นี่บอลแอบคุยกับคนอื่นจริงๆเหรอเนี่ย
พี่บอลรักเฟิร์นจริงๆนะคะ
แน่นอนครับ ที่ผมโสดมาตลอดเนี่ย ก็เพื่อรอใบเฟิร์นคนเดียวนี่แหละครับ จุ๊บจุ๊บ
นี่เธอไปหยิบมือถือลูกชายฉันทำไม
คุณนาคะ หนูว่าลูกชายคุณกับหนูอะจบกันแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ ลูกชายคุณอะไม่คู่ควรกับหนูหรอก
อะไรนะ นี่ ลูกชายของฉันน่ะ เป็นผู้จัดการบริษัทใหญ่เงินเดือนตั้งหลายหมื่น แล้วเธอมีอะไรบ้าง คนเราอ่ะ มันต้องรู้จักเจียมตัว
นี่มันหมายความว่าอะไร
นี่คุณทำไมแอบดูมือถือผมล่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ย ผมพูดตรงๆเลยแล้วกัน ใบเฟิร์นเขาทั้งสวย ทั้งก็ใจเก่ง ไม่เหมือนคุณหรอก แตะตัวกันสักครั้งหนึ่งยังไม่เคยเลย
หยีไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
แกกล้าดียังไงมาปลุกลูกชายฉัน ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
วันเสาร์นี้ผมจะย้ายไปอยู่กับใบเฟิร์นที่คอนโดแถวสุขุมวิทแล้ว อนาคตของผมจะดีกว่าอยู่กับคุณเป็นล้านเท่า
เราเลิกกัน เราจะบอกให้รู้ไว้นะว่าหยีอะเป็นฝ่ายบอกเลิกเอง
ดี เลิกก็เลิก
ดีแล้วลูก เลิกกับมันน่ะ ดีแล้ว
พ่อคะ คอนโดแถวสุขุมวิทอะโอนให้หยีโครงการละสามยูนิตค่ะ เอาห้องสูทที่ใหญ่ที่สุด เสาร์นี้หยีจะเข้าไปอยู่ค่ะ